สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพบปะกันตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชุมพบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศโซนทางนะครับเหนือนะครับงัวเหนือนะครับคึกคักแห้งนะครับวันนี้นะครับ อ่าโลงัวข่าวหลายนะครับงัวใส่ใหญ่กับหลายนะครับวันนี้เวียดนามสื่องัวอ้วนงัวใหญ่นะครับ ต่อรองบรรยากาศคึกคักนะครับวันนี้นะครับ ครับ งัวใหญ่งัวสาวในห่างในหอยในห่างกันหลายนะมันนี้นะครับ ร้อยเนื้อนะครับบ่อ้วนเป็นไงนะครับร้อยเนื้อ ป่าเป็นว่าหลอดหมื่น เก้าพันกว่า <laughs> นะครับใส่นี่ร้อยยี่สิบบวกนะครับร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้านะครับ ครับ หลอดหมื่นนะป่าเป็นว่าหลอดหมื่นนะครับเปิดมานะครับ เก้าพันกว่า <laughs> ใส่นี่นะครับ แม่แยกลูกนะครับสูงร้อยสี่สิบนะ หมื่นหมื่นสามพันเจ็ดร้อยราคาเปิดครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับวัวผอมนะครับ
ซื้อไปแปด ผมซื้อตัวละแปด
ครับในห่างกำลังต่ออยู่นะครับ สาวน้อยๆสูงร้อย ยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบครับ ในห้อยเพิ่นอยาก เก้าพันครับ กำลังต่อราคาอยู่นะ ตัวละแปดพันกว่านะครับ ครับ ในห่างกำลังอ่านเหนืออยู่ หมื่นสี่ ใส่นี่นะ ใส่ร้อยสามสิบหมื่นสี่ จอย เวียดนามให้หมื่น หมื่นสองพันห้าร้อยเวียดนามให้นะ ไซส์นี้นะครับ ขายเลย
รถจอดอยู่นั่นนี่มีคนตามด้วยนะนะรถหกล้อนะ
หมื่นแปด
หน้ารถหกล้อกับข้าวนั่นนะ หกสามสี่เจ็ด
หมื่นแปดนะครับสองตัวนะครับหมื่นแปด
ว่าจะซื้อหัว
สาวน้อย
เข้างานตัวละหมื่น ห้า
<laughs> ซื้อ ซื้อมา
พี่ย้ายไปไหนนะไปทำใบเหรอ
ครับเด็กขายนะครับมื้อนี้ขายดีนะครับ ขายเร็วนะครับซื้อขายกันนะครับแต่ว่าราคางัวก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับ มื้อนี้ราคาอ่อนนะครับ แบบนี้หมื่นสี่ป๋าเพิ่นว่าเพิ่นอยากหมื่นสี่นะครับสูงร้อยสามสิบนะครับมีเนื้อมีหนังอยู่นะครับ นะครับแม่แยกลูกมีเนื้อมีหนังนะครับหมื่นสี่มื้อนี้นะครับเทียบราคาแล้วก็ อ่อนนะครับอ่อนราคาถึงขึ้นค่อนข้างอ่อนเลยนะครับ ทางนี้มีงัวเลี้ยงอยู่นะครับในห้อย ข้ามปีกกันอยู่ <laughs> หาคนขายบ่พอครับ เบิ่งเบิ่งทางนี้มี ทางนี้ขายดี ในห้างหน้าใหม่ๆก็เข้ามาหลายอยู่นะครับ เวียดนามให้จังหวัด จอยนะครับ ครับ หน่อยหมื่นห้า ห่างเวียดให้มา หมื่นห้าครับ หนุ่มน้อยๆสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อย ครับ เวียดนามให้หมื่นห้านะครับ รอเด้รอรอหมอนี่ใหญ่ยาวแดงนะครับ บ่ได้ <laughs> เอา เอฟ ซี ก็ว่า อยากได้พ่อพันธุ์ เอาขอแข้งขอขาก็รออยู่เด้ครับ พ่อพันธุ์รอๆ พ่อพันธุ์อยากจะบาทครับ
หมื่นห้องหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดพันครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสองเก้าแปด
สามสองเก้าแปด
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่งนะสนใจโทรมาสอบถามนะ
ครับ
ขอบหูดำนะครับแข้งขาดำนะครับ
แม่มันน่ะ
นี่แม่เพิ่นครับ
แม่เขาหัวโล้น
เอาแม่เพิ่นเปิดเปิดเปิดไลน์ไปไหน
แม่นครับ เปิดสองหมื่นสอง
แม่เพิ่นสองเศร้าสองนะครับ ลูกหมื่นเจ็ดแม่เศร้าเศร้าสอง สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเนี่ยสองหมื่นสองครับ เครื่อง ดำอมนะครับโอ้ หัวหัวหัว เบิ่งส่งมีแต่งัวไห่นะ เบิ่งครับ แดงดีนะครับกล้ามเนื้อสวยๆกล้ามเนื้อสวยนะครับ พอพันนะครับยาวๆนะครับ แม่โล้นลูกกระโล้น บือเรื่องกันดีนะครับบือเรื่องดีนะครับ ฉีดใหญ่ดีนะครับ หมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ด ไม่ห่างกันตัวนี้เอาไข่ดำไข่สองหน่วยผมเนี่ยรอ ครับ ไล่ครับ สูสีนะครับ เอาเมื่อนี้เดี๋ยวขายหลายนะครับครับหันไปทางใดก็มีแต่ห้อยขีดห้อยพ่นสีนะครับ เดี๋ยวห้อยมีห้อยพ่นสีไหลนะครับรอยเนื้อนะครับวันนี้นะครับขายดีนะครับ รอยเนื้อขายดีนะครับ หัวจอยกับนะครับ พ่อได้ขายอยู่นะครับ ครับในหอยเนี่ยนะครับในหอยก็ซื้อขายเปลี่ยนมือกันอยู่นะครับ โอ้ทางผมมันก็จ่ายเงินครับหันไปทางใดกับก็มุมมันจ่ายเงินกันอยู่นะครับ ผูใหญ่ๆนะครับผูใหญ่ๆใส่ร้อยห้าสิบนะครับบ่อ้วนปานใดนะครับ เอ่อมีเปิดให้กันอยู่นะครับสี่หมื่นนะครับหลักสี่นะครับ นะครับ เวียดนามก็ให้อยู่สี่หมื่นนะครับสูงร้อยห้าสิบบวกนะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะครับครับบ่อ้วนหลายปานใดนะครับ มีเนื้ออยู่นะครับ ทางนั้นในห้องนะครับเวียดนามก็มาให้ราคาอยู่นะครับ ครับ อ่าชาโลเล่ก็ยังเป็นที่สนใจของเวียดนามอยู่นะครับ ออกไล่ชาโลเล่นะครับรอยชาโลเล่นี่เวียดนามยางใส่ยางใส่เลยนะครับ นะครับ กำลังเร่ง อืม เวียดนามไปสองหมื่นสอง สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะ เปิดมาทราบว่าเวียดนามประกาศต่อนะ <laughs> ครับ
ตัวสันหนานั่นน่ะอีหลี
สิบเจ็ดเดือนมา
แต่ว่างามเหมือนตัวงัวสาว
สาวน้อยสาวน้อยหมื่นเจ็ด
ซ้ำกันไว้เลย
ว่าไปใส่งานเนาะ
ว่าถึงตีว่าแก
นะครับบรรยากาศ พ่อไปได้นะครับวันนี้นะครับ ครับ เวียดนามก็ซื้อดีนึง จอยครับ ครับ เปิดมา เปิดมาหาหมื่นแปดเวียดนาม เวียดนามให้หลักสี่นะครับเปิดมาหาหมื่นแปดเวียดนามให้หลักสี่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกว่ามันตัวมันบางนะครับเนื้อมันหน่อยนะครับ มันจอยนะครับก็เลยก็เลยต่อราคามันก็เลยขาดกันหลายนะครับ อ่ะวันนี้ก็พอไปได้นะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศคึกคักอยู่นะครับไปขายดีอยู่นะครับวันนี้นะครับ มีรอยยิ้มอยู่นะครับ ครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมก็มีรอยยิ้มอยู่นะครับ ครับ